โอ้ยเพิ่งไปปีนบันได guard lighthouse มาปีนบันได guard house อีก
บริษัทคือให้รัดเข็มขัด ก็คือให้มันเร่งกับแม่บ้านนั่นแหละว่าให้ทำความสะอาดให้เร็วๆเพื่อนๆ ตายไปเลย แล้วรู้ไหมว่าทำยังไง ภาษาอังกฤษเขาพูดว่าไงฮึเอาอะไรคิดเนี่ย อาทิตย์นี้โอหยุดวันอังคารและวันพุธค่ะ เมื่อวานนี้โอก็ไปช้อปปิ้งของ grocery shopping เรียบร้อย แล้วก็ใส่ตู้เย็นเรียบร้อย แล้ววันนี้วันหยุด2วันหนูก็จะได้เที่ยวให้เต็มที่ คือวันหยุดก็คือหยุดจริงๆ จะไม่ทำงานบ้าน <laughs> วันนี้โอก็กำลังไปที่ lighthouse เนาะ โอเห็นใน Google Map โอจะชอบเช็ค Google Map เลื่อนไปใน area ที่โออยากจะไปเนาะ แล้วมันก็จะขึ้น latest in this area มันก็จะขึ้นภาพหรือว่ากิจกรรมที่คนเขาโพสต์สิ่งที่เกิดขึ้นใน area แถวนี้เนาะ เราก็มาเจอภาพเป็นแบบทุ่งดอกป๊อปปี้สวยมาก แล้ว background เป็น lighthouse โอก็เลยปักหมุดเอาไว้ว่าวันหนึ่งโออยากจะมา เพราะว่ามันใกล้บ้านขับรถแค่ประมาณ1ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศวันนี้ฟ้าใสฟ้าสวยมาก โอถ่ายให้เพื่อนๆดูบ้านของคนอังกฤษ อารมณ์ประมาณเหมือนหมู่บ้านจัดสรรในเมืองไทยเราเลยเพื่อนๆ คนที่อยู่อย่างเงี้ยคือต้องจ่าย Council Tax ก็คือค่าบริหารดูแลบริการของท้องถิ่นที่เราอยู่อะเนาะ ค่าใช้จ่ายนี้ที่จ่ายมันก็จะรวมอะไรบ้าง รวมค่ารถเก็บขยะ รวมค่าตำรวจดูแลเรา รวมค่า care ที่เป็นคนดูแลมาดูแลเราเวลาเราแก่เพื่อนๆ คือเหมือนอารมณ์เหมือนจ่ายเงินดูแลหมู่บ้านจัดสรรเขาคิดต่อปี บางคนก็แบ่งจ่ายทุก6เดือนอะไรเงี้ยค่ะ บางคนก็จ่ายปีละครั้งอะไรเงี้ยค่ะ บ้านโอก็จ่ายทุก6เดือนค่ะเพื่อนๆ โอแบ่งจ่าย2งวดใน1ปี อารมณ์ประมาณเหมือนอยู่บ้านหมู่บ้านจัดสรรในเมืองไทยเลยอ่ะ คือมีค่าส่วนกลาง ค่าเขามาดูแลเรา นี่ค่ะ lighthouse ที่โอหมายถึงกำลังมาแล้ว พอไปถึงนะเพื่อนๆ หนูก็เลยถามพนักงานที่เขาเฝ้าที่ lighthouse ตรงนี้ค่ะว่า ดอกป๊อปปี้มันจะออกหรือยัง เขาบอกว่าอยู่ต้องมาอีก2เดือนข้างหน้า ไม่ใช่2เดือนข้างหน้าสิ ประมาณสิ้นเดือนพฤษภา อยู่ค่อยมาอีกทีหนึ่งถึงจะมีดอกป๊อปปี้ โอก็เลยเดี๋ยวโอมาอีกทีหนึ่งให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนมีดอกป๊อปปี้สวยแล้ว วันนี้ก็ไปดูบรรยากาศกันก่อนละกันเนาะว่าบรรยากาศรอบๆเป็นยังไงเนาะโอพาเพื่อนๆปีนขึ้นไปดูบนหอคอยประภาคารค่ะ ไปกัน
หนาวมาก
<laughs>
ตอนนี้อยู่บน lighthouse แล้ว ปีนขึ้นมา น่ากลัวมากสูง ไปต่อหรือพอแค่นี้ดี
And stuff. I think there's quite a few of them down the coastline, so they can just log onto them.
นี้เราอยู่ข้างบนยอดประภาคารนั้นนะคะ อยู่ข้างในนี้จะเป็นหลอดไฟค่ะ สมัยก่อนเป็นหลอดไฟใช้กำลังวัตต์เยอะมาก ตอนนี้ใช้เป็นหลอด LED แล้วก็แก้วที่เพื่อนๆเห็นหนาๆนั่นน่ะ เป็นแก้วคริสตัลนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ไอ้ตัวแกนที่หมุนเนี่ย เขาบอกว่าใช้อะไรนะ mercury เนี่ยโอ้ก็มันเป็นสสารอย่างหนึ่งก็เรียกมันไม่ถูกว่ามันเป็นสสารประเภทหินหรือประเภทของเหลวหรืออะไร ใครรู้ก็ตอบนะ คือเป็น mercury แล้วก็สามารถทำให้หมุนได้ด้วยมือเปล่า น้ำหนักของแก้วอันเนี้ยแก้วคริสตัลกับทุกอย่างเนี่ย น้ำหนักรวมกันแล้วประมาณ 4 ตันเพื่อนๆ หนักมาก แต่ด้วยความที่ใช้ mercury อะค่ะ มันก็เลยช่วยให้หมุนได้ มือเปล่าก็หมุนได้
The children that come, we tell them it's three baby elephants. So there you go.
Oh, one big elephant.
You
That is amazing though.
try turn it.
So that would turn four times a minute.
Uh-huh.
And that I mean the curtains are down, as well as being magnified out, the sun can be magnified in. So but it's
Put it back.
See the photo?
Yes. Put it back, you. Don't be naughty.
Right. It's using it.
นี่บันไดที่ปีนนะคะ สูงมาก ตึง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  There's a CCTV here.
อันนี้คือภายใน cottage บ้านพักของคนที่เฝ้า lighthouse นะคะ lighthouse แห่งนี้ต้องมีคนเฝ้าตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าเป็นที่ที่ให้เป็นสมัยก่อนนี้การโดยสารทางเรือมันพลุกพล่านและเยอะมาก รายได้ของ lighthouse ก็ได้จากพวกเรือการเดินเรือนี่แหละค่ะ ตรงที่ดินว่างเปล่านี้นะคะเพื่อนๆ เมื่อ 60 ปีที่แล้วอ่ะเป็นหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้าน มีบ้านเต็มพึบเลย แล้วก็คนก็ค่อยๆย้ายออก เพราะว่า lighthouse ตรงนี้มันเริ่มไม่ค่อยมีเรือแล้วการจราจรเขาเปลี่ยนไปใช้รถแล้ว เรือก็น้อยลง lighthouse อันนี้ก็เลยปิดตัวลง หมู่บ้านนั้นก็คนก็ย้ายออก เขาก็เลย demolish ก็คือรื้อทิ้งหมดเลย มันก็เลยเป็นที่ดินว่างเปล่าค่ะ และที่ดินว่างเปล่าตรงนี้แหละที่มันจะมีดอกป๊อปปี้ขึ้น <laughs> ปีนี้มันยังไม่ขึ้นเลยเพื่อนๆ มันยังไม่ป่งเลยอะ่ะ สงสัยต้องรอ2 เดือนจริงๆค่ะ เนี่ยก็เดินทำเหมือน music นางเอก music คาราโอเกะสมัยก่อน <laughs> เดินฉายไปนะคะกับบรรยากาศแล้วก็pan ให้เพื่อนๆดูว่านี่นะรอดอกป๊อปปี้อยู่นะ ถ้าดอกป๊อปปี้มาก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง ดูบรรยากาศบ้านของคนอยู่ริมทะเลเพื่อนๆ นี่ที่เราเห็นนี่คือหลังบ้านเขานะคะเพื่อนๆเขาหันหลังให้ทะเล ก็ไม่ได้หันหน้า อันนี้เป็นสวนหลังบ้านเขาค่ะเพื่อนๆ อยู่ใกล้ทะเลไม่ใช่จะดีนะเพื่อนๆ โอ้กับฮิวเคยอยู่ใกล้ทะเลแล้ว อะไรทุกอย่างเป็นสนิมได้เร็วมาก แล้วก็รถอย่างเงี้ยที่เราใช้อ่ะต้องไปพ่นกันสนิม เพราะว่าไอของน้ำเค็มอะค่ะมันมาเกาะทำให้อะไรทุกอย่างเป็นสนิมได้ง่าย ข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างคือต้องแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเลยเพราะว่ามันเป็นสนิม เนี่ยค่ะเราสองคนกำลังเดินทางกันไปต่อที่ Roman fort แห่งหนึ่งค่ะ โอก็ดูใน Google Map เหมือนเดิมแล้วเพื่อนๆ ในละแวกนี้ว่าที่โอเคยปักหมุดเอาไว้ว่า want to go จะ save เป็น list เอาไว้ว่า want to go เนาะโอก็ดูว่ามันมีอะไรที่ใกล้ๆ ก็เลยมาเจอ Roman fort เนี่ยค่ะ ก็เลยมุ่งหน้ากันไปต่อที่ Roman fort
เรามาต่อกันที่นี่นะคะ อาเบียเซาชิล Roman Fort ซึ่งป้อมโรมันสมัยก่อนนะคะ เข้าฟรี ตึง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 เราเริ่มดู อาณาจักร ป้อมโรมันสมัยก่อน เป็นป้อมที่ ป้อมปราการป้องกันข้าศึก แล้วก็คอยส่ง supply ต่างๆ นี่แหละก็จะเหลือซากไว้ ตามเคย ตามสไตล์ป้อมโรมันผมพามาดูแป๊บหนึ่ง คนนี้ชอบดู
ตรงนี้เป็นสเกลความลึกของการที่เขาขุดจนเจอว่ามีซากป้อมโรมันโบราณอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ความลึกแบบลึกมาก เราคิดดูว่าอีกตั้งหลายบริเวณที่เขายังไม่ได้ขุด ปัจจุบันนี้มันขุดไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันเป็นบ้านคนไปหมดแล้ว
ดูป้อมโรมันแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกัน โอ้ยเพิ่งไปปีนบันไดกาด lighthouse มา มาปีนบันได guardhouse อีก เหนื่อยเลย
ด้วยความที่บ้านคนเหล่านี้นะคะ เขาตั้งอยู่ในบริเวณที่เคยมีคนสมัยโบราณมาอยู่ ต้องชุกและหนาวแน่นมากๆ คิดดูสิว่าจะต้องมีสมบัติหรือมีของโบราณอะไรอยู่ภายในหลังบ้านในสวนหลังบ้านเขาค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นเวลาที่คนแถวนี้นะคะ เวลาเขาขุดเจออะไรที่เป็นของโบราณมีค่าเขาต้องแจ้งค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นมรดกของประเทศนะคะ ถ้าขุดเจอปุ๊บเรารู้เลยว่ามีค่า อย่างเช่นพวกทองพวกอะไรเงี้ยโลหะมีค่าต้องแจ้งภายใน 14 วัน แต่ถ้าขุดเจอปุ๊บมันดูไม่รู้เลยว่ามีค่า แต่ว่าก็เก็บไว้เป็นเดือน พอรู้ว่ามันมีค่าไปถูกตีราคา แล้วรู้ว่ามันมีค่า ก็ต้องแจ้งภายใน 14 วันนะเพื่อนๆ ถ้าไม่แจ้งก็ติดคุกค่ะ
แต่
Right.
here Babo Babo Retail
I remember this.
เย้บาโบ
อันนี้ลดแล้วก็ยังแพงอยู่เลยเพื่อนๆเอ้ย ลดแล้วเหลือ 179 ปอนด์ อันนี้อยู่ใช้เพื่อนๆดู เสื้อแว็กแจ็คเก็ตแบบนี้ เป็นเสื้อผ้าเป็นแบบแว็กเนาะ ประมาณว่าเหมือนมันเคลือบด้วยอะไรคล้ายๆแว็ก ขี้ผึ้งอ่ะ มันจะเป็นเสื้อที่แบบ ห้ามซักรีดเลย ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดได้อย่างเดียว นี่ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ 99 ปอนด์ ลดแล้วนะ สรุปโอเกือบจะได้เสื้อแจ็คเก็ตตัวยาวไว้ใส่กันฝน แต่โอกัดฟัน ไม่ซื้อเพราะมีแล้วสีดำ โอเค go home then thank you for today.
You're welcome, darling.
กลับถึงบ้านแล้วนะคะ นี่คืออาหารเย็นค่ะ ลาบหมู อันนี้ของฮิวไม่เผ็ด สองเผ็ดเผ็ด แล้วก็กินกับอ่อมไก่ วันนี้มีข้าวเหนียวค่ะ ตึ้ง วันนี้นึ่งข้าวเหนียว วันนี้ อาหารแบบลาวๆค่ะ วันหยุด แก้เผ็ดด้วยแตงโม
I want to point out I had two helpings of that. My mouth is on fire. Ooh,
แก้เผ็ด กินแตงโมแก้เผ็ดครับ
burpee.
อ้วน เอ็ดดี้อ้วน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  แมวอยู่บนโต๊ะอาหารเลย บ้านนี้เลี้ยงเสียแมว กลับถึงบ้านแล้วค่อย มานึกถึงเสื้อบาบอตัวนั้น โอ้เสียดายน่าจะซื้อ <laughs> พอเรากินข้าวอะไรกันเสร็จนั่งคุยกัน ก็มีสัญญาณตืดๆแจ้งเตือนว่ามีออโรราเนาะฮิวก็บอกว่าออกไปดูออโรรากันเถอะ ก็คือแสงเหนือเนาะเพื่อนๆ สองทุ่มสิบแปดนาทีฟ้ายังสว่างอยู่เลยบอกว่ามันจะได้ดูอยู่เหรอฮิว มันยังสว่างโล่อยู่เลยเนี่ย มันจะมีออโรราอยู่เหรอฮิวบอกว่าไม่ไปเหอะ พอเวลามันพระอาทิตย์ตกแล้วมันมืด มันมืดแป๊บเดียวอะไรเงี้ย ก็เลยพากันถ่อฝ่าความเย็นค่ะ ออกไปดูออโรราแสงเหนือกัน ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้เจอไหม เป็นครั้งแรก ที่มาดูออโรรา ในช่วง สปริงนะคะ ก็คือปลายปลายสปริงกำลังจะต้นหน้าร้อน พระอาทิตย์ตกตอน 2 ทุ่มนะคะ เราก็เลยพากันมาที่ Havenfield สามีโอเป็นบ้า พามาดูแสงเหนือ แสงเหนือเตือนว่าสีแดงมาก ก็เลยพากันมาดู จะเจอไหมแสงเหนือ ฟ้ายังสว่างอยู่เลย จะมีได้ไงแสงเหนือ นี่แหละเพื่อนๆ 2 ทุ่มจะครึ่งละ แสงเหนือจะมาจากไหนก่อน มันยังไม่มืด สามีโอนี่ไหม พอรอมืด พากันมารอให้มืด จะมืดก่อนหรือคนจะแข็งตายก่อนเนี่ย โอ้ย หิว Do you think we can gonna see the aurora? I don't think we will.
I think we won't see it if we sit at home.
ถ้าอยู่ที่บ้านก็จะยิ่งไม่เห็นเพื่อนว่าระหว่างที่รอแสงเหนือนะเพื่อนๆ โอก็จะมาเล่าให้ฟังว่าที่ทำงานใหม่โอเป็นยังไงเนาะ งานใหม่ที่โอได้นะเพื่อนๆ เป็นงาน Housekeeping ก็คือเป็นแม่บ้านทำความสะอาดในห้องพักในโรงแรมนี่แหละ โอลองสมัครเข้าไปที่โออยากทำเพราะว่ามันใกล้บ้าน โออยากแบบเดินทางสบายๆ ไม่ต้องเดินทางลำบากในการไปทำงานเนาะ ซึ่งที่ทำงานใหม่มันก็ตอบโจทย์เพื่อนๆ มันแค่เดินทางไปแค่ 5 นาที จากบ้านไปที่ทำงาน 5 นาที ใกล้มาก เมื่ออาทิตย์ที่แล้วโอทำงานเนาะ น้ำมันรถโอไม่พร่องเลยเพื่อนๆ แต่ตอนโอทำงานที่โรงเรียนอะน้ำมันรถต้องเติมทุกอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งประมาณ 30 ปอนด์ ซึ่งใช้เงินเยอะ จริงๆมันก็ไม่ได้มาจากค่าเดินทางไปโรงเรียนอย่างเดียวหรอก บางทีโอก็ขับรถไปในเมืองไปตลาดไปอะไรเงี้ย สีแดงเลย Yeah
Yeah,
peak now.
it's very high.
โอ้
The normal good level is over 200. It's now 323.
ตอนนี้ออโรรา พีคมาก
3 minutes ago. It's there.
แต่ว่ามันยังไม่มืดไง มันเลยไม่เห็นเพื่อนๆออโรราน่ะ มาคุยต่อ สรุปก็คือมันเป็นงานที่โออยากจะได้ก็คือใกล้บ้าน แล้วก็อยากจะได้จำนวนชั่วโมงเพิ่มขึ้นเนาะ จากโอทำงานวันละ 3 ชั่วโมง โออยากทำมากกว่า 3 ชั่วโมง ต่อวันเนาะ ตอนที่โอสมัครไปอ่ะ เขาก็บอกว่าประมาณ 6 ชั่วโมง ก็คือทำงาน 9 โมงเช้าเลิกบ่าย 3 แล้วก็ทำ 5 วันใน 1 อาทิตย์ ก็คือตกอาทิตย์ละ 30 ชั่วโมงอะ แต่พอไปทำจริงๆ เอาจริงๆนะเพื่อนๆ โอ้โห ยังโหดเลย โหด โหดสัตว์ <laughs> โหดสัตว์ประหลัดบอก <laughs> โหดมาก คือ อันนี้โอว่า โอเจอโรงแรมที่ยังโหดน้อยกว่าโรงแรมอื่นๆในอังกฤษนะเพื่อนๆคือโรงแรมอื่นๆในอังกฤษนะต่อคนนะ คือดูแลประมาณ 20 ห้อง แล้วแต่ละห้องหนึ่งให้ทำความสะอาดแค่ 15 นาทีอะไรประมาณเนี้ย แต่ของโอนี่คือดูแล คนละ 8-10 ห้อง แล้วก็แต่ละห้องทำความสะอาด 25 นาที ตายไปเลยเพื่อนๆ คือ 25 นาทีหอบแฮกๆ ลิ้นนี่อยากจะแลบออกมาข้างนอกเลยเพื่อนๆ คือแบบว่ามันเหนื่อยมาก มันเหนื่อยมากกว่าจะเสร็จ ทั้งหมด 8 ห้อง แล้วก็มีลูกค้าที่ยังพักอยู่อย่างเงี้ย ก็คือต้องเข้าไปเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวไปอะไรเงี้ย คือต้องให้เขาห้อยป้ายก่อนนะคะว่าให้แม่บ้านเข้ามาทำได้อะไรเงี้ย ถ้าไม่ห้อยป้ายเราก็ไม่เข้า แต่แค่ห้องที่เช็คเอาท์อะก็แบบ เหนื่อยแฮกๆแล้วเพื่อนๆ 25 นาทีอะตายไปเลย แล้วถ้าออกไปเจอห้องใหญ่นะเพื่อนๆ คือเป็นห้องแบบ ห้องที่ราคาแพงอะ ห้องใหญ่ยิ่งใช้เวลาทำนานกว่า 25 นาทีอะ แล้วแบบว่า วิ่งแบบ เหนื่อยแฮกๆเลย แล้วก็ ตอนแรกๆที่ออกไปทำนะเพื่อนๆ 8 ห้อง 9 ห้อง 10 ห้อง แล้วก็เลิกประมาณบ่ายสองครึ่ง บ่ายสามเนาะ บางทีบ่ายสามสิบห้าอะไรเงี้ย อาทิตย์แรกที่โอไปทำมันเป็นแบบนั้น แต่พอมาอาทิตย์ที่2 เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย หัวหน้า Housekeeping ที่โอทำอ่ะ เขาคงไปประชุมอะไรมาเนี่ยแหละ คือเขามาบีบเวลาลงอีกอะเพื่อนๆ ทำ8ห้องเท่าเดิม แต่ว่าต้องทำให้เสร็จภายใน บ่ายโมงครึ่ง จากโอทำแบบ ไปเรื่อยๆ ตาม speed ของโอเนาะ เสร็จบ่ายสองครึ่งอย่างเงี้ย ถ้าวันไหน10ห้องก็บ่ายสามอะไรเงี้ย ก็คือเต็ม steam 6ชั่วโมง ก็ใช้เต็มที่ตามที่เขาจ้างเรามาเนาะ แต่อยู่ไปอยู่ไปอ่ะ ปรากฏว่าเขาเอาเวลามันรัดเราอ่ะ แล้วก็เขียนในตารางงานของเราเลยว่า โอ้ทำทั้งหมด8ห้องเนี่ยต้องเสร็จภายในบ่ายโมงครึ่งเพื่อนๆ ตายไปเลย ตายไปเลย คือแล้วเขาก็บอกว่า เขาอะ ใช้ limit ใช้แม่บ้านอะเกินชั่วโมงต่อเดือนไปเยอะ แล้วก็บริษัทคือให้รัดเข็มขัด ก็คือให้มันเร่งกับแม่บ้านนั่นแหละว่าให้ทำความสะอาดให้เร็วๆเพื่อนๆ ตายไปเลย แล้วรู้ไหมว่าทำยังไง โอก็ใช้สเปรย์ฉีด ตึ๊ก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  แล้วก็ผ้าเช็ดจึ๊ด แล้วก็สเปรย์ฉีดกระจก เช็ดกระจกจบ ไม่งั้นโอก็ทำไม่ได้ เสร็จภายในบ่ายโมงครึ่ง บ้าไปแล้วอ่ะ แล้วอย่างโรงแรมอื่นอย่างเช่นโรงแรมดังๆที่เป็นเชนเยอะๆหลายๆร้อยๆห้องอ่ะ เขายิ่งทำ speed มากกว่าโออีก แล้วก็วันหนึ่งอ่ะ เขาดูแลประมาณ20ห้องอ่ะ โอ้นี่แค่maximum 10 ห้อง 8 ห้องเงี้ยโอยังจะตายแล้วเพื่อนๆ แล้วคนที่ทำโรงแรมใหญ่ๆยิ่ง โอ้โห อันนี้ไม่ได้พูดถึงโรงแรม 5 ดาวนะ นี่พูดถึงโรงแรมแบบประมาณ 1 ดาวถึง 3 ดาวที่จำนวนหลายๆห้อง แล้วก็ราคาถูกๆ แล้วก็ turnover สูงๆ คนที่ทำงานเป็นแรงงานแบบโอเนี่ยต้องทำเตียงปูเตียงทำความสะอาด 10 นาที 15 นาทีอะเพื่อนๆคิดดูดิ เนี่ยแหละโอเล่าให้ฟังเพื่อนๆจะได้รู้ว่าถ้ามาพักโรงแรมอะถ้าเป็นคนรักสะอาดโอแนะนำให้ทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เพราะว่าแม่บ้านเขาทำอะเขาไม่ได้ล้างทำความสะอาดเหมือนอย่างที่เราล้างที่บ้านโอพูดเลย ตอนแรกๆที่โอทำนะเพื่อนๆหนูจะใช้น้ำยาล้างจานที่นี่มันชื่อน้ำยาล้างจานอะไรนะแฟรี่อ่ะเป็นน้ำยาล้างจานที่ใช้ล้างห้องน้ำดีมากเลย ห้องน้ำกับสุขภัณฑ์จะสะอาดกริบ ตอนหนูทำแรกๆอะช่วงอาทิตย์แรกๆโอล้างแบบล้างอย่างดีเหมือนล้างอยู่บ้านอะก็เลยใช้เวลาทำนานไง แต่พอโอโดนเขารัดเข็มขัดเรื่องของเวลาเขาขีดเส้นตายเลยว่าต้องเสร็จภายในบ่ายโมงครึ่งเนาะโอก็ลวกๆเลยจ้า <laughs> ไม่งั้นโอก็ไม่เสร็จเพื่อนๆ จากโอทำงานทำความสะอาดที่โรงเรียนเนาะโอนี่ เอวจะขาด <laughs> เอวจะบิด เพราะว่าโอดูดฝุ่นแล้วโอก็ม็อบพื้นเนาะมาเจองานโรงแรมเป็นยังไงล่ะ <laughs> โอ้หนักกว่าเดิม หนักกว่าเดิม แต่เขาบอกว่าเห็นสลิปเงินเดือนแล้วจะหายเหนื่อย โอก็รออยู่เนี่ยว่าเห็นสลิปเงินเดือนแล้วโอจะหายเหนื่อยจริงไหมเริ่มมืดละอุ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรไม่รู้ร้องใส่โอ เฮ้ย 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 อย่างเงี้ย แน่จริงมาดิ เอาอีกดิ นั่น เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย นั่นไง ตัวอะไรนะอุ้ย แกะอะไรวะ ทำไมตัวใหญ่จังเลยอ่ะ นู่น แก๊งแม่แกะ ทำเสียงหุยหุยใส่โออะแม่แกะ เตรียมจะนอนแล้ว เมื่อกี้นี้ฮิวพูดว่าไงเลยเพื่อนๆ Sorry I bring you too sooner I thought it will get dark
It's okay, darling. You don't
sooner
apologise. You did what you did.
กวนมาก ขอโทษโอว่าพาออกมาเร็วเกินไป นึกว่ามันจะมืดเร็ว ปรากฏว่ามันไม่มืดดิ มันสว่างอยู่เลยเนี่ยน่ะ สว่างโล่เลยอ่ะ มันจะเห็นแสงเหนือได้ยังไงเนี่ยสามีโอเนี่ย
So negative.
เอาอะไรคิด
It's all part of the fun. Look, we're out in a lay-by. It's romantic.
ภาษาอังกฤษเขาพูดว่าไงฮึเอาอะไรคิดเนี่ย
What do you
What do you thinking?
I was thinking it's going to get dark quicker. The sun's gone down.
หนาวก็หนาว หนาวหนาว Are you gonna wait until it's dark or we gonna go home?
We're going to go home because you're complaining a lot.
เมื่อกี้ตอนเราไปสีแดงขึ้นปี๊ดเลย ตอนนี้ลงมาสีเหลืองละอ่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.